สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะพบกับทางช่องเจ้ดำพารวยเด้อพี่น้องค่ะมื้อนี้มาติดตามปู่สายเขมรถ้ำลำไยค่ะงวดที่แล้วเพิ่นฟันให้โค้งสุดท้าย5010ค่ะเข้าเต็มเต็มเลย50ค่ะสำหรับเปิดตำนาน อีกครั้งนะคะเปิดตำนานเจ้ดำพารวยเปิดตำนานปู่ สายเขมรถ้ำลำไยค่ะ3 ปีแล้วปู่บ่ได้ออกเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ถือโอกาสโชคดีค่ะมื้อนี้ค่ะมานำกันหลายกูหลายคนค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดเข้ามาแล้วขอกำลังใจให้คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้เจ๊ดำแน่เด้อค่ะพี่น้องเพื่อจะได้กลับมาทำช่องใหม่ค่ะ เริ่มใหม่ให้ FC ที่คอยติดตามเจ๊ดำอยู่ ค่ะได้เบิ่งได้แง่งได้ โตเจ๋งเจ๋งสรรหาแนวทางมาให้พ่อแม่พี่น้องอีกคือเก่าค่ะค่ะจังใดกะ ฝากในเด้อค่ะพี่น้องปู่วัดสายป่า ถ้ำลำไย ค่ะ เราจะไปติดตามปู่ค่ะ ติดตามปู่ค่ะพี่น้องค่ะค่ะโอ้ยงวดบางหนึงนี่เพิ่นได้หลายค่ะเบิ่งข้างบนค่ะเจดำลงมาก่อนเด้อค่ะพี่น้องเลยบ่ได้ ค่ะ เจดำลงมาก่อนค่ะเลยบ่ได้ ค่ะ
นวลเออนวลผู้ใดนาง
แม่นวล แม่นางบ่มา
แจ้
แม่นางบ่มามื้อนี้
เพื่อเพิ่นตั้ง
มาแต่แม่นวลแม่น้อย
แม่นวลแม่นางแม่น้อย
เพื่อเพิ่น
เดี๋ยวมื้อใดบุว่าสิไป ไอ้ ตำหนักของโอปอของภาคีอยู่เพราะว่า
อือฮึ
มันนั่งไปเห็นก็เลยถามแกมันมีต้นไม้ใหญ่มันแม่นกกบักค้อหรือกกอิหยังก็เลยถามแก
กกบักค้อนั่นล่ะอยู่โพนเพิ่น
นั่นล่ะ เว้าหลายเว้าหลายมันก็ยาว เว้าน้อยน้อยจ้อจ้อเอา
เอารอหมู่
เดี๋ยวรอทีมงานมา
โอ้ขาใหญ่ใหญ่คือหมู่นี่เจ้า
มันเฮ็ดง่ายๆบ่แม่นอัน
แต่
YouTube คือเพิ่น
เนาะค่ะ
อนุญาตเด้อเจ้าที่เจ้าทาง
โอ้
ให้เอาไปปลดหนี้ปลดสินกันเบิ่ง
มีแต่เคยมาแล้วเนาะมา4ปีก่อน
มีแต่เคยมาแล้ว
เอาผีอีกก็ได้เด้อส่องให้
ว่ามันปีสองปีติ
ถามอาจารย์ว่า4ปีแล้วว่าซั่นเลาว่า
ไล่ไล่เบิ่งดูปี56
ปี 56
โอ้ยปี 65
ปี65
65
สาม
66 67 68
3 ปี
อืม
4 ปี
เข้า 4ปีนี้นะ
เอ้ยปีนี้มั้ง4ปีนี้
ที่ปีนี้
เออแม่นปี65เนาะอาจารย์ผมก็จดลืมคาว
ปี 65มา ปี65
หยุดไป
เป็นผู้มาส่งยังนั่นจำบ่ได้อยู่
อืม
อ่า
มาส่ง
หยุดไป 4 ปี
จำได้อยู่แต่ว่าแฮ่ง
อ่า
ออกครั้งแรกแตกบึ้มเลยปู่นะ
จำปีบ่ได้
อ่า
มาส่งกับมนทการครับ
ปีตกปล่องเท่าใดบุ
หลายๆอยู่ตอน เนาะบัดนี้พร้อมแล้วตัวเฮาก็ได้
เอาพร้อม
กราบนมัสการคร
กราบนมัสัการเจ้าค่ะ
บ
อ้าวสาธุเจริญพรโอ้มากหน้าหลายตาคือเก่าหมู่เจ้า
ครับ
หลายคือเก่า
หลายคือเก่าอาจารย์
หลายช่องหลายชื่อหลายเสียง
ครับ
มันได้เงินได้คำกันเด้อผู้ใดก็ได้
สาธุ
ซากลงนำเพิ่นว่าสิบ่ถูกมันตกปล่องผู้ใดบุนี่150 50 10ว่าเว้าได้จั่งใดว่าบ่ให้กลับเนาะ
แม่น สุดท้ายเราโทรบอกเบิกทรัพย์50ล่างอย่างเดียว
โอ
กั้บ 10
ย
อา
หนูแล่นไปเขาอั้นบัดนี้
50 ล่างอย่างเดียวเลยบ่อาจารย์ที่
อา
ดังหลาย
อา
ทั่วไป
ทางพุ่น
อืม
ไม่ได้ให้ผมกับเจ๊ดำไป ให้พี่บ่าวเจ๊ดำไป5010แต่ผมไปชอบ10เนาะ
อืม โอ้ย
นั่นน่ะ ให้เพิ่นไปก็ยังบ่ดวงคน
ดวงดวงเนาะปู่ดวง
มันอยู่ที่ดวงเนาะ
ดวงมันบ่คือกันนี่โยม แต่ว่าได้ยินก็ว่าหลายคนอยู่ดอกแต่เขาเจ้าก็ผู้มาแหน่ผู้บ่มาแหน่ก็หลาย
ครับ
นั่นมื้อวานนี่ก็เลขลาวหั่นอิฐนั่นพันก้อนอยู่ทางหลังเรา
อืม
เขาถือบ่
อืม
แม่นอันนี้ก็ เลขลาวกับเลขใหญ่
คืออยู่นี่มีแต่เลขทั้งนั้นเนาะอาจารย์เนาะ
00 แม่นมีแต่เลข
สิได้เฮ็ดได้สร้างอยู่นี่ติค่ะ
งวด 21มีแต่เงินเลขงวดปีใหม่หั่นไปเขาเจ้า21เอาใส่หยังล่ะปู่ว่าซั่นว่าเอ้า2กับ1สิใส่หยังก็ออก21ก่อนสิเข้าปีใหม่พอดีแม่นบ่
ค่ะ
อืม
งวดต่อมาก็ให้เขาเจ้า179มันออก779กับ33ก็เลยบอกว่าเพิ่นมันลงแต้มแหน่เด้อก็เลยบอกเพิ่นลงแต้ม นะลงแต้มออก32งวดถัดมาก็ให้00
โอ
90 70 00บอกเขาเจ้าไปว่าหั่น
้ ย มีแต่ตรงๆ
บัดนี้งวดบางหนึ่งหั่นที่ผ่านมาบางหนึ่งอะเนาะ
ครับ
150งวดนี้พร้อมไปเนี่ย
พร้อมแล้วครับ
พร้อม
พร้อมแล้วนี่ปู่
ปู่
พร้อมแล้วจ้ะค่ะ
พร้อมฟังพร้อม
เขียนเอาโลดเด้อ เว้าอยู่นี่ล่ะค่ารัฐบาลเพิ่นช่วยเรา
ครับ
ให้คนไทยเรา
วันที่ 1มีนาเนี่ยเนาะอาจารย์เนาะ
ไปปลดหนี้ปลดสินกัน
หารัฐบาลซอยเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นค่าเพิ่นช่วยเรา สิมีผู้มักนำบ่มักบ่มักก็พิจารณาเอา
ขอให้มันถูก
พากันใช้ดุลพินิจถูกบ่ถูกอันนี้ก็เราใช้ดุลพินิจ พิจารณาเอาเด้อ ตามความเชื่อในตัวเจ้าของเองนี่ล่ะ ที่ในตัวอาจารย์เองนี่ล่ะตัวหลวงปู่หลวงพ่อนี่ล่ะ
ปู่ธุดงค์
คือหลวงพ่อมักเลขอยู่ตอนนี้ เอาเลยบ่
เอาเลยพร้อม
เอาเลยครับ
มัก459
459
แม่น
เลขฝันบอกปู่
อันนี้ฝัน 459
ตัดเอาเนี่ยครับผม
ตัดเอา 459เลขบ่ต้องไปเล่นเอาหลายตัวน่ะเอา459บ้านนี้ตัดไปตัวใด เฮาตัดออกไป54 54บ่ต้องกลับ59บ่ต้องกลับเอาส่ำนั้นพอ
อืม 5459
แม่น ฮะบ่ เอาส่ำนั้นเอาแต่ผู้เพิ่นสิเอาไปพิจารณาเอา แต่เพิ่นสิไปพิจารณาเอา
459
แม่น
459ตัดเอาเนาะปู่เนาะ
แม่น
อันนี้
ไอ้
ที่จะสร้างใหม่ใช่ไหมครับ
กุฏิสร้างใหม่
แล้วก็พ่อได้มาสร้าง
อันนี้เอาไปแล่นไปทางบนเด้อโยมเด้อ
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวบ่มีล่าง บนอย่างเดียวบ่ต้องกลับพร้อมเด้อโยม
บ่ต้องกลับมันบ่อาจารย์
บ่ต้องกลับพร้อมข้างล่างฟัน09ตัวเดียว
09ตัวเดียว
ตัวเดียวเด้อ09ตัวเดียว ตัวเดียว
กลับหัวบ่ปู่
09เอาแต่เพิ่นสิไปพิจารณาเอา
กลับหัวไว้นำเนาะ
บ่ต้องไปกลับให้เขาเจ้าดอกบ่ต้องไปกลับดอกเอาเท่านั้นล่ะ
เอาแต่ดวงเนาะ
เอาแต่ดวงไผดวงมัน
แต่ดวงเพิ่นสัมพันธ์กับปู่สายเขมรก็ต้องมาตัวนี้เนาะปู่เนาะ
แม่น ก็ใส่พิจารณาเบิ่งเอา โอ้ตัวหนังสืองามแท้นี่มนตการนะโอ้ยนี่สะใจดีคักเด้
ว่าเขียนเลขงามงาม
บ่ออกอยู่นี่บ่มีหม่องออกแล้ว
เอาพี่น้อง
บ่ออกตัวนี้ออกตัวใหม่ตัวเนาะเอง
ออกตัวนี้ออกตัวใหม่
ออกตัวใหม่
459นะคะ
บ่ออกอยู่นี่บ่มีหม่องออก
สู้เขาเด้อปู่เอ้ย
ว่า
หวยสัญจร
ไว้สัญจรเด้อปู่
หวยสัญจรสงขลาแต่ว่าหวยสัญจรสงขลานั่นปีนั้นเคยปล่อยไปให้เขาเจ้าไป097งวดน่ะมันออก970งวดน่ะ
คือสามตัว
อยู่สงขลาแม่นงวด
เที่ยวนี้เป็นเลขสัญจร
อันนี้ก็สัญจรสงขลาคือเก่า
สัญจร
เอา
สัญจรปู่
พากันเอาไปปลดหนี้ปลดสินซะก่อนเบิดหนี้เบิดสินหมู่เจ้าที่เหลือก็สิเอาดอกรัฐบาลไทยเด้อ รัฐบาลไทยพากันเอาไปใช้ ซื้อเบิ่งมักก็ซื้อ
รัฐบาลไทย
มักก็ซื้อบ่มักก็จะซื้อเด้อโยมเด้อ
ปู่สิย้ำโค้งสุดท้ายอีกอยู่แม่นบ่คะ
เลขบ่เปลี่ยนดอกโยมอยู่หั่น
เลขบ่มีโค้ง
เลขบ่มีโค้ง
เลข
มีแต่
บ่มีโค้งสุดท้ายเด้อค่ะ
เลขบ่มีโค้ง
เลขปู่สายเขมรไม่มีโค้งสุดท้ายนะครับ
บ่มีโค้ง เอาตัวใดก็ไปตัวนั้น พากันไปหยิบจับสลากกินแบ่งอุดหนุนรัฐบาลผู้ใดดวงดีก็รัฐบาลสิอุดหนุนซอยเฮาล่ะแหม นี่ล่ะ ใส่ดุลพินิจพิจารณาเบิ่งเด้อเอาใดใส่แคล้วคลาดปลอดภัย
4 5
ขอให้พากันสุขีสุขังสตางค์มีใช้กันเยอะๆร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่งวดวันที่1 มีนา 68เด้อโยมเด้ออ้าวสา
สา
สา
ธุ
ธ
ธุสาธุ
เจริญเจริญเจริญ
ุ
ตอนนี้เบิดไปจักบาทละปูนี่
ตอนนี้รวมแล้วก็เพิ่มรวมยีเนาะ50,000น่ะ
เบิด 50,000รวมค่าสร้างแล้ว
แม่น สังกะสี 15,000
ไม่มีโค้งสุดท้ายว่าซั่น
สังกะสี 15,000เหล็ก 15,000นะ
ค่ะนี่อยู่ค่ะ
แม่น
ไม่มีโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องปูวานะค่ะ
ยังหลวงปู่เบิดไปตั้งแต่ที่หา
แต่ลูกศิษย์ยังอยู่
459 5459 ฟันล่างตัวเดียว
ยังอยู่ ยังอยู่ได้ยิน
09ไม่ต้องกลับ
ลงไปลงท่านมี
ค่ะพี่น้องผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะ
องค์หนึ่งลงไปเที่ยวอยู่
พี่น้องค่ะค่ะสำหรับมื้อนี้เจ๊ดำก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ
เอานั่นล่ะบอก เอา
เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
เฮ็ดตัวนี้ เอา